สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการ All and Mom
ทอยรีวิว
เย้ เอากันแล้วก็อยากแกะอะไร Color Clay ดี ไอ วาย อันนี้มันคืออะไรคะพี่ออ
ดินน้ำมันเคโด
ทำไมพี่ออต้องเสียงสองด้วยอะคะ อันนี้ก็คือดินน้ำมันโด นี่ก็น่าจะเป็นอุปกรณ์สำหรับที่ให้เขาทำเนาะ เฮ้ย แล้วนี่อะไรจะได้ เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ อันนี้คือหนูต้องเอามาประกอบเป็นโต๊ะ อ๋อ โอเค
ก็
อยากแกะไม่ใช่อยากเกาะก้า <laughs> อะไรยืนมาอยากเกาะ อ๋อ อันนี้เป็นกล่องเวลาทำโดนัทเสร็จใช่ไหมคะ
แกะให้หน่อย
ได้ครับ อ่ะ นี่ก็จะเป็น โอ้ อันนี้ก็เป็นดินน้ำมันโดแต่ละสี เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ <laughs> อ่ะ เข้ามาเลย เดี๋ยวมีความพัง อ้าว บัง บังหมดเลย
เอากูจะรีวิวไว้เอากูจะรีวิว
ไม่ใช่มาขอ
เอ้ย เดี๋ยว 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 แบ่งกัน อันนี้วิธีเล่นก็ทำง่ายๆตามกล่อง มันก็จะมีแม่พิมพ์มาให้อยู่แล้ว มันก็จะง่าย
แม่เอาก็จะบีบออกมา
อ่ะเดี๋ยวบีบออกมาสิ เฮ้ย มันอย่างนี้เลยเหรอ แล้วก็อันนี้มันไม่ค่อยมีกลิ่นนะคะ มีความปลอดภัยสำหรับเด็ก เด็กเล่นได้ เพราะว่ามันไม่เลอะมือ
ว้า
แล้วก็มันไม่เลอะตามโต๊ะด้วย
เอาเป็นสีแม่สีฟ้ากับสีนี้ผสมไปเป็นสีอะไร
เอาแล้วไง เออ สีฟ้ากับสีเขียวผสมกันเป็นสีอะไร อ้าว ไม่ได้จบศิลปะมาด้วย หนูลองผสมเลย อยากรู้สีอะไรผสมเลย จริงๆแล้วกิจกรรมพวกนี้มันก็ดีอย่างหนึ่งเนาะ มันทำให้เด็กได้ใช้สมาธิแล้วก็จินตนาการ ถ้าถ้าได้เล่นกับพ่อกับแม่
อ๋อเป็นสีปุ๊
อะไรเอาก้าสีปุ๊ บอกถามพี่สีอะไร
สีอะไรอ่ะ
<laughs> ดอกไม้ นี่จากแม่พิมพ์นี้ จริงๆแล้วเนี่ยเด็กๆเล่นกันมาหลายครั้งแล้ว แต่นี่เป็นครั้งแรกที่แม่ได้เล่นกับลูกด้วยนะเนี่ย เออมันสนุกเนาะ
ใช่
มันไม่ได้ง่ายๆเลยนะเนี่ย
เบอร์เบอร์เบอร์
อ่ะ ต่อไปทำกล่อง ยังไม่เห็นโดนัทเลยสักอันไหนแม่พิมพ์โดนัทเนี่ย
นี่
แม่ขอโดนัทสองก้อน
โอเค
ได้ไหมครับ ไป แม่ทำกล่องให้
แม่ครับ
เก่งมากครับโดนัทฝีมือออก้านะคะ <laughs> อันนี้เราจะใส่กล่องประกอบนะ
ให้ปาปีใส่เร็วใส่เร็ว
นี่นะคะ มั่นใจว่าทุกบ้านต้องมี มีขายตามทั่วไปเลยเอ่อเซ็นทรัลก็มี หรือว่าตามร้านขายเล่นทุกอย่างมีหมดเลย ลองไปดูมันก็สนุกดีนะคะ แล้วมันไม่อันตราย ถามว่าอายุเท่าไหร่เล่นได้ เขาจะมีบอกข้างกล่องอยู่แล้วสามบวกก็คือสามขวบขึ้นไปนะคะน้องๆ ต้องขอบคุณพี่ๆนะคะ ที่ส่งของขวัญมาให้น้อง
ให้ เอาการให้ปลาต่อ
ได้เล่นกันนะคะอ้าวไปไหน
เอาการ ให้ปลา
ป๋าไปแล้ว
ไปไหน
ป๋าไปเจตสกีแล้วลูก
อยากไป
อ้าวแล้วมันมันนี่ก่อนมาปิดรายการก่อนมานี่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 
แล้วแล้วแม่เหรอแม่ขับรถตามป้าไปนะ
โอเคโอเคได้ นี่ ก็เป็นของเล่นชิ้นหนึ่ง น่ารักมาก นี่เห็นไหมทำจากโดนัท อะไร
น้ำ
ต่อไปก็เป็นของแม่นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องกางเกงผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะคะ ปกติเราจะเห็นว่ามันเป็นถุงพลาสติกที่เป็นหิ้วๆตามห้างสรรพสินค้าใช่ไหมคะ นี่เลย MamyPoko ก็ทำแบบใหม่มาเขาเรียกว่า Toys Box ทำไมต้องทำมาเป็นกล่อง กล่องนี้สำหรับให้เอาไปใช้ประโยชน์ต่อได้โดยที่ไม่ต้องทิ้งกล่องนึกออกไหมคะอ่ะอันนี้เป็นกล่องสีชมพูนะคะ อันนี้รุ่นว่า Pant Girls นะคะ โอ้โห นี่ไซส์ M หกสิบสี่ ชิ้น อุ้ยคุ้มมากเลย แล้วมันแถมด้วย หกสิบสี่ ชิ้นคูณสาม หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ชิ้น คุ้มมาก ๆ เลย แต่ละสีก็แต่ละไซส์นะ ทีนี้เวลาซื้อเนี่ยต้องสังเกตไซส์นะ ไซส์เขามีหลายไซส์ มีหลายแบบ
แม่
ครับ
แม่ทำอะไรอยู่
อะไร ก็รีวิวอยู่อะครับ
ปวดฉี่
บางทีก็ไปฉี่สิ นี่นี่ ถ้าใครสนใจนะคะ Toy Box อันนี้ของ MamyPoko นะคะ หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำได้แล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพวกเราต้องขอลาไปก่อนนะคะสำหรับ อี พี นี้แล้วเรามาเจอกัน อี พี หน้านะคะ กับรายการ All and Mom เย้ พบกันได้ทาง ple nakorn CHANNEL นะคะ แล้วก็อย่าลืมไปกด subscribe กันด้วยนะคะ